สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องสมัยธนบุรี โดยมีผู้จัดทำดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวปรีชยาสำราญจิตและ
ดิฉันนางสาวลลิตากองสิงแก้ว
โดยเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เชิญรับชมค่ะ สมัยธนบุรี หลังจากที่ได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้แล้ว พระเจ้าตากสินเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาผลาญเสียหายมาก ยากที่จะฟื้นฟูให้เหมือนเดิม จึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรี แล้วปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงมีพระนามว่า พระบรมราชาธิราชที่สี่ แต่ประชาชนนิยมเรียกกันว่า พระเจ้าตากสิน หรือพระเจ้ากรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ ในด้านเศรษฐกิจ ในขณะที่พระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัตินั้น บ้านเมืองเกิดกำลังประสบความตกต่ำทางเศรษฐกิจที่สุด เกิดการขาดแคลนข้าวปลาอาหาร และความอดอยากยากแค้น จึงมีการปล้นสะดมแย่งชิงอาหาร มิหนำซ้ำยังเกิดภัยธรรมชาติ พระเจ้าตากสินจึงแก้ไขวิกฤตโดยการสละทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวมา แจกจ่ายราษฎร หรือขายในราคาถูก ด้านการเมืองการปกครอง สมัยธนบุรีมีการปกครองแบบอยุธยาตอนปลาย สมัยพระบรมไตรโลกนาถคือ การปกครองส่วนกลาง คือ มหาเสนาบดีสองตำแหน่งได้แก่ สมุหานายก เป็นเสนาบดีฝ่ายพลเรือน ดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุหกลาโหม เป็นเสนาบดีฝ่ายทหาร ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ การบริหารราชการแบ่งออกเป็นสี่กรมเรียกว่าจัตุสดม ได้แก่เวียง วัง คลัง นา เวียง นครบาลรักษาความสงบ วังเกี่ยวกับราชสำนัก ช่วยพระมหากษัตริย์ตัดสินคดีความ คลังเกี่ยวกับการเงินการแผ่นดิน นา เก็บภาษีหางข้าว สอง การปกครองส่วนภูมิภาค หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชค่ะ ด้านสังคม คล้ายคลึงกับสมัยอยุธยา แบ่งชนชั้นออกเป็น หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม ขุนนาง สี่ ไพร่เป็นชนชั้นที่มีมากที่สุดในสังคม ห้า ทาส หลังจากบ้านเมืองแตกแยก เพราะการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยาแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีได้รวบรวมอาณาจักรเป็นปึกแผ่น พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงตรากฎหมาย การสักเลขขึ้น โดยไพร่ชายใดอายุถึงกำหนด ต้องสักเลข เพื่อให้สามารถตรวจสอบจำนวนคนได้ มีการหลบหนีเมื่อใด อาจจะมีโทษถึงประหารชีวิต การสิ้นสุด พระราชพงศาวดารฉบับต่างๆ ได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระสติฟั่นเฟือน ทำให้บ้านเมืองเกิดความระส่ำระสาย และได้เกิดกบฏขึ้นที่กรุงเก่า ทำให้สมเด็จ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ต้องรีบยกทัพกลับจากเขมร เพื่อแก้ไขสถานการณ์ และจับกุมผู้ก่อการกบฏมาลงโทษ และข้าราชการปรึกษาพิจารณาความที่มีผู้มาฟ้องร้องกล่าวโทษ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ในฐานะที่เป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยาก จึงสำเร็จโทษโดยการตัดพระเศียร ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระชนมายุได้ สี่สิบห้า พรรษา กรุงธนบุรีจึงได้สิ้นสุดลงค่ะ